สวัสดีค่ะทุกๆท่านคะพบกับช่อง KumtotoChannel อีกแล้วนะคะสำหรับเมนูวันนี้ก็จะเป็นปากเป็ดทอดกรอบค่ะสำหรับเมนูนี้จะทำทานหรือว่าจะทำขายก็ได้เลยนะคะหรือว่าจะทำเป็นกับแกล้มหรือว่ากับข้าวก็อร่อยเหมือนกันค่ะ สำหรับปากเป็ดนะคะวันนี้ใช้ครึ่งกิโลซื้อมาในราคาแค่สี่สิบบาทเองค่ะ แล้วก็จะมีพริกไทยซอสฝาเขียวน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายแป้งทอดกรอบแล้วก็ผงปรุงรสค่ะ อันดับแรกเลยนะคะเราได้ปากเป็ดมาแล้วเราก็จะมาหั่นครึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปล้างน้ำนะคะ นำเกลือแกงลงไปก็ประมาณสักสองช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำส้มสายชูค่ะสองช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ ล้างน้ำเกลือและน้ำส้มก็ประมาณสักสองครั้งค่ะ ครั้งที่สามและที่สี่ก็ล้างน้ำเปล่าจนกว่าน้ำเขาจะใสนะคะ จนกว่าเมือกจะหมดค่ะ ล้างจนน้ำใสแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็จะนำไปปรุงรสค่ะ ตามด้วยกระเทียมไทยโขลกนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ ซอสฝาเขียว ผงปรุงรสค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกไทยป่นค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย คลุกส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พอเครื่องปรุงและส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็จะพักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ถ้านานกว่านั้นก็พักไว้ในตู้เย็นนะคะ ค่ะนี้ก็ครบครึ่งชั่วโมงแล้ว ก่อนที่เราจะนำไปทอดเราถึงจะเติมแป้งกรอบลงไปนะคะ คลุกอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าเครื่องปรุงบางส่วนเขาก็จะลงไปอยู่ข้างล่างนะคะ สำหรับแป้งทอดกรอบใครชอบแบบหนาๆก็เติมตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบบางๆก็เติมนิดหน่อยก็พอค่ะ อันนี้เติมเพื่อเขาจะมีความกรอบแล้วก็มีสีสันที่สวยงามนะคะ เวลาทอดออกมาจะเป็นสีเหลืองๆน่าทานค่ะ เติมงาขาว เพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็ทำให้น่าทานด้วยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำกระทะใส่น้ำมันขึ้นตั้งไฟด้วยไฟกลางค่ะ ใช้ไม้ลงไปจุ่มดูว่าน้ำมันร้อนหรือยัง ถ้ามีฟองอากาศก็แสดงว่าน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราถึงจะนำปากเป็ดลงไปทอดค่ะ ใช้เวลาทอดก็ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตักขึ้นมาพักไว้ที่กระดาษซับน้ำมันค่ะ เครื่องปรุงของน้ำจิ้มแจ่วก็จะมีมะขามเปียก น้ำตาลปึก พริกป่น น้ำปลา ผงชูรส ข้าวคั่ว มะนาว แล้วก็หัวหอมซอยค่ะ สำหรับผงชูรสใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ข้าวคั่วนี่ก็ตามชอบเลยค่ะ มากน้อยนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมและเครื่องปรุงให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ชิมรสนะคะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำมะนาวลงไปค่ะ เพราะว่ายังเปรี้ยวไม่พอนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆนะคะ เข้ากันมากๆเลยค่ะ สำหรับปากเป็ดทอดกรอบๆนะคะ เสร็จแล้วก็โรยด้วยผักชีหรือว่าต้นหอมก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าหน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำทานหรือทำขายก็ได้ค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะทุกๆท่าน ค่ะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่อง KumtotoChannel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ